ไปติดตามอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นมีคนร้ายไปไล่กราดยิงชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ใน2อำเภอในจังหวัดนราธิวาสนะคะด้านแม่ทัพภาค4สั่งเร่งไล่ล่าผู้ก่อเหตุให้รับผิดชอบโดยด่วน พลโทไพศาล หนูสังแม่ทัพภาคที่4ลงพื้นที่ด่วนติดตามสถานการณ์คนร้ายยิงประชาชนในพื้นที่อำเภอจะแนะและอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต4รายบาดเจ็บ3รายในจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นหญิงชราพิการทางสายตาอายุ76ปีและเด็กหญิงอายุ9ปีพร้อมประณามผู้ก่อเหตุเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมป่าเถื่อนและไร้ความเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงที่ลงมือกับผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีทางสู้โดยเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเร่งติดตามผู้ก่อเหตุปิดทุกช่องทางการหลบหนีและตรวจค้นทุกแหล่งที่คาดว่าจะเป็นที่พักพิงซ่อนตัวของแนวร่วมก่อเหตุในพื้นที่พร้อมทั้งสั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดในพื้นที่เฝ้าระวังดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นเป้าหมายที่ผู้ก่อเหตุนั้นพุ่งเป้าในขณะนี้ ด้านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยขอประณามการกระทำอันโหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรมนี้อย่างถึงที่สุดการลั่นไกใส่เด็กผู้สูงอายุและผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีทางสู้เป็นการกระทำที่ไม่อาจยอมรับได้และขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย